songkhla ก็เช่นเดียวกันค่ะกับกิจกรรม วันฉัตรมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนาณรงค์ค่ะได้จัดพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องปฐมภาคสโมสรค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นำข้าราชการสมาคมแม่บ้านทหารบกและครอบครัวค่ายเสนาณรงค์ร่วมพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพกล่าวถวายราชสดุดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีน้อมใจกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและร่วมทอนลงนามถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียง
ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระราชหฤทัยแน่วแน่ ที่จะสร้างความรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรให้แก่ประเทศชาติ อย่างความปลาบปลื้มปิติแก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าครับ